เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไข ไลน์ OA นะคะสำหรับใครที่ว่ามีปัญหา ไลน์ OA หมดอายุนะคะ ก็คือ ไลน์ OA ที่บริษัทส่งมาให้นะคือเขาส่งมาให้ครบแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไปโหลดแอป ไปโหลด ไลน์ OA เข้าเชื่อมต่อช้าเกินไป เพราะว่าเขามีเวลาแค่ 24 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นนะคะ วิธีแก้ก็คืออันดับแรกก็คือติดต่อไปที่บริษัทเพื่อขอ ไลน์ OA มาเชื่อมใหม่ อันดับที่ 2 ก็คือ ครูพรก็จะส่งไปให้นะคะ เราไปเชื่อมเองนะคะ เดี๋ยวจะส่งไปให้แล้วเชื่อมเอง เอาไปแก้ไขเอง เดี๋ยวจะให้ดูตามคลิปนี้นะคะเข้ามาที่ไลน์เลยค่ะ เข้ามาที่ไลน์แล้วก็เข้ามา มันจะเจอหน้านี้ แต่ถ้าจะเข้าไปดูข้างใน อันดับแรกอาจจะเป็นแบบนี้ ให้เข้ามาตรงขีด3ขีด บางคนอาจจะมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าของคนอื่นมันจะเป็นหน้าเดียวนะ ของครูพรมันมีหลายบัญชีนะคะ ของคนอื่นอาจจะเป็นหน้าเดียวของคุณน่ะนะคะ ของครูพรตั้งไว้หลายอัน เวลาเราจะไปเพิ่มสร้างบัญชีใหม่ก็สร้างตรงนี้มันก็จะขึ้นมาหลายๆอันแบบนี้แหละนะคะ แต่ว่าเราถ้าเราไม่ได้ทำหลายอย่างเราก็เอาแค่อันเดียวนะคะ จิ้มเข้ามา มันก็จะเข้ามาหน้านี้ แล้วสิ่งแรกที่เราต้องตั้งคือนี่ข้อความตอบกลับ อันนี้อัตโนมัติเลยทักทายเพื่อนเวลาเพื่อนจิ้มมาหาเรา มันจะเป็นข้อความนี้นะคะจิ้มเข้ามา จิ้มเข้ามาปุ๊บนะคะ อันนี้ครูพรตั้งไว้นะคะ ตั้งไว้ก็คือสวัสดีค่ะ คุณจุดๆๆคุณอะไร เราก็เอามาต่อตรงนี้ เอาคำมาใส่ตรงนี้มาให้มาจิ้มตรงนี้ มันจะเป็นชื่อใครก็ตามจิ้มเข้ามา มันจะเป็นชื่อเขาถ้าเรามากดตรงนี้ไว้กดเข้าไปค่ะ กดเข้ามาปุ๊บกดผิดที่ลบออก <coughs> ต้องเอามาวาง ต้องเอา cursor มาวางตรงนี้ค่ะ ต้องเอาลูกศรเอาเมาส์เนี่ยมาวางตรงนี้ นะคะ จะเอาตัวนี้ไปวางตรงไหน เอาชื่อคนที่ทักเข้ามาไปวางตรงไหน เอาไว้ใส่ เอาเมาส์ไปใส่ไว้ตรงนั้น แล้วก็กดเพิ่มค่ะ เพิ่มชื่อผู้ใช้นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เราไปกดบันทึกนะคะ กดบันทึก นะคะ กดบันทึก2ครั้งนะคะ แล้วคุณก็ตรวจสอบดูด้วยนะว่าคุณถูกหรือเปล่าก๊อปของครูพรไปตรวจสอบนะชื่อให้เอาชื่อตัวเองนะคะ อันนี้ก็เวลาเพื่อนทักมาก็เป็นชื่อเพื่อนนั่นแหละนะคะ คุณเอาชื่อตัวเองนะคะเอาเหมือนครูพรก็ได้ เพราะว่าคนจะทักมาดีนะคะ แบบนี้มันไม่ซับซ้อน อ้าวหลังจากนั้น เราก็อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือหน้าข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะ ไปดูตัวอย่างนี่ตัวอย่างกดมาดูตัวอย่างได้นะคะ กดดูตรงนี้ตัวอย่างจิ้มเข้ามา เห็นไหมเนี่ยเวลาเพื่อนทักไปจะเป็นแบบนี้ เพื่อนทักมาหาเราเขาจะเจอแบบเนี้ยไอ้เวลาที่เพื่อนเขากดเพิ่มเพื่อนอะเวลาที่คนกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เราอะ มันจะขึ้นแบบนี้ ถ้าเขาไม่ทักมาหาเราเราก็ไม่รู้ดังนั้น เราต้องบอกเขาทักมาหาเราด้วยนะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างฝั่งคนลูกค้าเราอะที่เขาเห็นน่ะเขาจะเห็นคำนี้ถ้าเขากดเพิ่มเพื่อน เขาจะเห็นคำนี้นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ทักมาหาเราตัวเราก็จะไม่รู้นะอ้าวกดออกไป กดออกไป แล้วก็ back ออกไปออกไปจากหน้านี้ อันนี้คือตั้งเรียบร้อยแล้ว ตั้งแค่นี้นะคะ ตั้งเรียบร้อยแล้วกดออกไป กดออกมาเข้าหน้านี้เสร็จแล้วต้องมาตั้งตรงนี้ ทำแค่2อย่างแค่นั้นนะแค่ตรงเนี้ย อันนี้ทักทายเพื่อนใหม่คือทำให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็มาแค่นี้ตรงนี้ ข้อความสัญลักษณ์ตรงนี้กดเข้ามา ทุกคนยังไม่มีตรงนี้นะยังไม่มีเพื่อนนะของครูพรคือเพื่อนทักมาแล้วนะคะ อ้าวจิ้มตรงนี้มาจิ้มตรงนี้ค่ะ ตรงจิ้มตรงนี้เสร็จใช่ไหมเมื่อกี้น่ะจิ้มตรงนี้เสร็จแล้วก็มาจิ้มตรงนี้ แต่ของคุณจะยังไม่มีไอ้พวกนี้ยังไม่มีชื่อเพื่อน คุณจิ้มตรงนี้แล้วก็มาจิ้มตรงฟันเฟืองข้างบนนะคะจิ้มเข้าไปตรงฟันเฟือง จิ้มเข้ามาปุ๊บ พอจิ้มเข้ามาในฟันเฟืองให้มาจิ้มตรงนี้ข้อความตอบกลับนะคะจิ้มเข้ามาเลยนะคะ ก็จะเจอแบบนี้ถ้าใครเซตสคริปต์เรียบร้อยแล้ว ใครที่แบบว่าเซตระบบจากบริษัทที่แบบว่ามันไม่หมดเวลาน่ะไลน์ที่บริษัทให้มาน่ะในตรงการแจ้งเตือนที่คุณโหลดมาถ้ามันยังไม่หมดเวลามันจะได้มาหมดเลยแบบนี้ แต่ถ้าว่ามันไม่ได้ของครูพรนี่คือมันได้มานะเนี่ย มันได้มาจากเขาเลยเพราะว่าครูพรกดรับทัน ถ้ามันไม่ได้มาคุณก็ไป เอามาใส่ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้ไม่มีอะไรเนี่ยสมมุติว่าของคุณน่ะมันไม่มีอะไรเลยตรงนี้ว่างเปล่า ของคุณมันว่างเปล่าเลยนะคะคุณก็มากดบวกตรงนี้คุณมากดบวกนะ ถ้าคุณไม่มีอะไรถ้าตรงนี้คุณไม่มีอะไรเป็นตัวการ์ตูนอยู่ตรงเนี้ย มันไม่มีข้อความให้คุณมาเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้เดี๋ยวครูพรจะส่งข้อความตอบกลับให้เอาไปกรอกนะคะ บวกเข้ามา บวกเข้ามาแล้วก็เอาข้อความมาใส่ให้ใส่จากล่างขึ้นมาบนให้ใส่อันเยอะสมมติว่ามันมี35ข้อความ ใส่เลขที่35ไว้ก่อนนะคะข้อความที่1ก็ ยกตัวอย่างนะเนี่ยยกตัวอย่างให้ดู ยกตัวอย่างนะ <coughs> อันนี้คือให้คุณไปก๊อปมาจากของครูพรนะแต่ครูพรจะพิมพ์สมมุติเอาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครูพรพิมพ์สมมุติให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆไม่งั้นมันจะ วิดีโอมันจะยาวเกินไปก็กดบันทึกนะคะ ก็กดบันทึกอย่างเงี้ยมันก็เรียบร้อยเห็นไหมคะลำดับที่35ก็คือข้อความเนี้ยตัวสสสอะไรเนี่ยแต่ข้อความเนี้ยเดี๋ยวครูพรจะให้คุณไปก๊อปเอามาใส่นะคะ เนี่ย เสร็จแล้ว ก็มากดบวกอีกเอาข้อความใหม่ที่ครูพรส่งมาให้ตามลำดับอะลำดับล่างจากบนอะคุณก็มาบวกเข้าไปอีกนะคะ กดบวกเข้าไปอีกเอามาใส่อีก สมมติว่าก๊อปมานะสมมติก๊อปมาวางนะก๊อปมาวางอะไรก็ได้เนี่ยครูพรให้คุณมานั่นแหละตามลำดับนั่นแหละ คุณก็มาใส่เมื่อกี้35คราวนี้ก็34เลื่อนขึ้นมาแบบนี้34แบบนี้นะคะ มันต้องไล่ขึ้นมาเสร็จแล้วเมื่อกรอกเอามาวางเรียบร้อยแล้วแก้ไขเป็นชื่อตัวเองเรียบร้อยแล้ว บันทึกค่ะบันทึกกดบันทึก เห็นไหมคะเนี่ย35 34เวลาคุณตอบลูกค้ามันก็จะตอบง่ายตั้งแต่อันดับหนึ่ง ตอบไล่ลำดับลงไปเลยนะคะให้ใส่จากล่างขึ้นมาบนนะคะเป็นแบบนี้นะ สมมติว่า จะเอาอีกข้อความหนึ่งสมมติว่าข้อความที่หนึ่งคราวนี้สมมติว่าข้อความที่หนึ่ง สมมติว่ามันมาจนถึง34 32 31 30 19 18อะไรไล่มาจนถึง1จนถึง2แล้วสมมติว่ามันจะมาถึงข้อความข้างบนสุดก็คือเลข1ใช่ไหม สมมติว่าจะมาเป็นเลข1แล้วอันสุดท้ายคือข้างบนมันอยู่ข้างบนคุณก็พิมพ์1เข้าไป คุณก็สวัสดีทักทายเขา ติดตามครูพรมาจากติดตาม ครูพร มาจากไลฟ์สด ครูพรพิมพ์ไว้แบบนี้นะ สดใน TikTok ใช่ไหมคะ TikTok ใช่ไหมคะนี่คือข้อความที่ครูพรพิมพ์ไว้ในนั้น ติดตามไม่ใช่ติดตากนะคะ ติดตาม เสร็จแล้วก็ทำยังไงล่ะมันเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกนะคะ กดบันทึก กดบันทึกแค่นี้นะคะ เนี่ยก็คือสมมติว่า10 3 5 3 4 3 3 3 2 3จนมาถึง1อยู่ข้างบน เวลาเราตอบลูกค้าเราจะได้ตอบไล่ลงไล่ลงเข้าใจไหมคะไล่ลงไล่ลงมันจะได้ง่าย ดังนั้นก็คือให้เอาคำข้างล่างสุดที่ครูพรจะส่งให้คุณน่ะ หลังจากคลิปนี้เสร็จคุณไปคัดลอกมาใส่แบบนี้นะคะทำตามขั้นตอนนี้แหละนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆทำเพราะว่าใครที่มันไม่ได้เซตระบบมันหมดเวลาน่ะ ข้อความที่คุณไปเอาจากในแอป Droprich อ่ะ ที่บริษัทส่งมาให้คุณอ่ะมันหมดเวลามันจะไม่มีไอ้ข้างล่างเหล่านี้นะ มันจะว่างเปล่า มันจะมีแค่ตรงเนี้ย35 34 33 32 31จนถึง1เนี่ยนะคะ มันจะมีแค่นี้คือมันว่างเปล่าแหละ แต่คุณต้องมาทำเอง เดี๋ยวครูพรจะบอกนะคะ เอาของครูพรไปทำก็ได้ เพราะว่าของครูพรเนี่ยมันก็คนก็ทักมาดีนะคะ แต่ว่าทางข้างล่างก็อันเดียวกันนั่นแหละสคริปต์อ่ะครูพรก็เอาของเขามา แต่ครูพรมาเพิ่มเอานิดหน่อย เพราะว่าของเขามันไม่มีเนี่ย1 ถึง 6ของเขามันไม่มีลำดับ1ถึงลำดับที่1 ถึง 6ของเขามันไม่มีครูพรก็เอามาใส่เอง แล้วก็ได้เอาคลิปวิดีโอมาแทรกไว้ให้คุณด้วย คุณจะทำงานง่ายขึ้นนะคะ โอเค นี่คือตัวอย่างอ้าวคราวนี้ เวลาที่ลูกค้าทักมาเดี๋ยวจะให้ไปดูตัวอย่างว่าจะตอบลูกค้ายังไง เอาคลิปเดียวให้จบไปเลย อ่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องอัดหลายๆคลิปไปหาหน้าตัวเองก่อน เพราะว่าจะต้องตอบกลับหน้าตัวเอง หน้าตัวเองอยู่ไหน หาก่อนนะคะ ไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวพิมพ์อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งเนาะ พิมพ์อะไรสักอย่าง พิมพ์อะไรสักอย่างเอาจิ้มเข้าไป สมมติจะไปตอบกลับคนนี้ สมมติครูพรจะไปตอบกลับคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ย สมมติเขาทักมาหาเรา สมมติเขาทักมาหาเรา สมมติว่าคนเนี้ย ทักมาสวัสดีค่ะ เราสนใจ สนใจค่ะ สนใจ ขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีค่ะ พอเขาทักมาคุณก็มาจิ้มตรงนี้ คุณก็มาจิ้มตรงนี้นะคะ จิ้มเครื่องหมายบวกนะ จิ้มปุ๊บ ข้อความทั้งหลายเหล่านั้นจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ จะมาอยู่ตรงนี้ เพราะคุณตั้งค่าไว้แล้ว จิ้มเข้ามาค่ะ จิ้มเข้ามา คุณก็จะเห็นข้อความต่างๆคุณก็สมมุติว่าจะเอาพิมพ์คำนี้ส่งให้เขาใช่ไหม คุณก็กดคำนี้เข้าไป เพราะว่าเวลาเราจิ้มเข้ามาแล้วมันจะมาเจอข้อความเหล่านี้ คุณก็กดจิ้มเข้ามาเลยข้อหนึ่งเนี่ย มันก็จะมาอยู่ในนี้เห็นไหมเนี่ย มันจะอยู่ในนี้เตรียมส่งให้เพื่อนเนี่ย มันจะอยู่ในนี้ เตรียมส่งให้เพื่อนเลย คุณก็กดส่งค่ะ กดส่งนะคะ เดี๋ยวครูพรพิมพ์คำใหม่ก่อนเดี๋ยวมันจะไปส่งให้เขา เพราะว่านี้มันไม่ใช่ตัวครูพรมันเป็นคนอื่น สวัสดีค่ะไปทำได้ไหมคะพิมพ์ว่าค่ะทำได้ไหมคะทำได้ คุณไม่ต้องพิมพ์ตามนะนี่สมมตินะ ทำได้ไหมคะ ครูพร สมมติว่าเป็นข้อความอยู่ในนั้นนะแต่ว่าไม่ต้องแก้นะอันนี้ครูพรจะส่งให้เขามันพิมพ์แบบนั้นไม่ได้ ก็เลยต้องมานั่งพิมพ์ใหม่ คุณก็เอาตัวนั้นแหละที่มันมานั่นแหละ ส่งเลยนะคะ ส่งไปเขาแล้วคอยดูนะมันจะเด้งไปหาเขาเห็นไหม เนี่ยมันจะเด้งเข้ามาอยู่กับเขา ก็เหมือนเราคุยกับเขานะคะ ก็ back กลับมา เมื่อเราตอบคนนี้เสร็จเผื่อคนอื่นทักมาอีก เผื่อคนนี้ทักมา เราก็จิ้มไปหาคนนี้ แต่ละคนมันต้องตอบไม่เหมือนกันนะ คือเขาถามมาคนละอย่าง เราต้องตอบไม่เหมือนกัน คุณก็มาบวกเพิ่มอีก สมมติว่าคุณบรรจงเนี่ย ทักมาอีก คุณก็จิ้มเข้ามา จิ้มเข้ามาหาคุณบรรจง ก็มากดตรงนี้ก็มาเลือกคำอะไรล่ะไปตอบคุณบรรจงอะ อะไรเราก็กดไปนะคะ สมมติกดคำนี้ไปใช่ไหม มันก็ขึ้นมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้แหละ แต่เราก็ส่งแค่นี้แหละ มันก็จะไปเด้งอยู่หน้าเขา แต่ครูพรไม่ส่งจริงนะ มันส่งปุ๊บมันก็จะเด้งไปหน้าเขาแค่นี้ค่ะ ง่ายๆ ก็จบแล้วนะคะ ส่วนข้อความตอบกลับเดี๋ยวครูพรจะส่งให้ทุกคนเลย ในไลน์นะคะ ในไลน์ OA หรือในไลน์ไหนดี ไม่เอาไลน์ OA แล้วเดี๋ยวจะเอาไลน์ที่คุยกันนั่นแหละนะคะ โอเคนะ โอเคนะคะ ในไลน์ที่คุยกัน ในไลน์ที่คุยกัน ในไลน์ส่วนตัวครูพรไม่ใช่ไลน์ OA นะ ไม่ใช่ไลน์ที่เราเจอกันครั้งแรกจะเป็นไลน์ส่วนตัว แล้วตอนครูพรส่งไปทุกคนถ้าฟังคลิปนี้จบเนี่ย อย่าทำอะไรตอนครูพรส่งไปให้ดูเฉยๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปจำศัพท์ ห้ามถามมา ครูพรจะส่งรายละเอียดทั้งหมดไปให้ แล้วคุณก็ก๊อปไปใส่ตามคลิปวิดีโอนี้ นะคะ เอาไปเรียงใส่ทำตามคลิปวิดีโอนี้ เอาไปเรียงใส่ให้หมดนะคะ แค่นี้แหละนะคะ เดี๋ยวครูพรจะเอาไปทำช่อง YouTube ก่อน มันถึงจะเข้าดูได้ เพราะว่าคลิปวิดีโอมันยาวนะคะ เดี๋ยวจะทำ YouTube แล้วจะส่งไปให้ดูนะ โอเคนะคะ มีอะไรก็ค่อยถามมา โอเคค่ะสวัสดีค่ะ